สวัสดีครับทุกคนผม tc14 FC Mobile และวันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องการตีบวกนั่นเองนะครับเผื่อมีหลายคนสงสัย นะครับผม รถผ่านเฉยๆไม่มีอะไรครับแค่มอง นะฮะแต่ก่อนไปดูว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วไปดูกันเลยคลิปนี้ขอสิบไลค์ครับทุกคน โอเคมาเริ่มมาเลยครับ อ่ะนักเตะอ่าเราต้องมารู้กันก่อนว่านักเตะที่ใช้ตีบวกเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะถ้าผมจะตีบวก ไอทางด้านของ คาวาสเกเลียเก้าสิบหกตัวนี้ นะฮะตัวนี้นะผมจะต้องใช้มาเคเลโน ที่เป็นนักเตะแรงสากลตัวนี้ในการตีบวกเพราะว่าคาวาสเกเลียเนี่ยคือ นักเตะที่ โอ วี อาร์ สูงกว่าเก้าสิบขึ้นไปนะครับมันจะต้องใช้มันจะต้องใช้มาเคเลโนในการตีบวกนะครับ นะ โอเคก็คือมาเคเลโนก็คือตัวนี้ครับที่จะใช้ตีบวกพวกของ โอ วี อาร์ เก้าสิบ ขึ้นไปนะครับตัวที่แปดสิบเก้าตัวละเก้าสิบไอตัวแปดสิบเก้าตัวแปดสิบแปดนี่ใช้ตัวนี้ตีไม่ได้แล้วนะครับจะต้องเปลี่ยนเป็นตัว ดูเด็กแทนนะครับอ่ะแล้วก็เมื่อกี้พูดถึงดูเด็กไปแล้ว รอบต่อไปครับอันนี้สมมติผมจะตีบวกอ่าโซคราเตส โอ วี อาร์ เก้าสิบแปดไอตัว โอ วี อาร์ แปดสิบเก้าตัวนี้หรือว่า คือ โอ วี อาร์ ต่ำกว่าแปดสิบเก้าลงมาหรือว่า โอ วี อาร์ แปดสิบเก้าเป๊ะๆแล้วไล่ลงมาเนี่ยก็คือโซคราเตสแปดสิบเก้าตัวนี้ลาดูแปดสิบเจ็ดตัวนี้ หรือว่าตัวอะไรต่างๆนานาที่ โอ วี อาร์ แปดสิบเก้าลงมานะครับจะต้องใช้ดูเด็กในการตีนะครับก็คือตัวนี้นะครับตั้งแต่แรกสากลดูเด็กนะครับและสองตัวนี้หายเอนะครับผมประมาณนี้เลย นะ เออแล้วก็หลายคนสงสัยว่า แล้วก็เอ้ยแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับที่ใช้สามารถตีบวกได้ก็คือถ้าผมจะตีคาวาสเกเลียตัวนี้ผมสามารถเอาคาวาสเกเลียตัวเดียวกันมาตีกันได้นะครับขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าเม็ดไหนถ้าเม็ด เม็ดมุไอเม็ดเขียวก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าสิบทำห้าสิบเม็ดฟ้าก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เม็ดม่วงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เม็ดแดงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าใช้ตัวเดียวนะเม็ดส้มก็สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าใช้ตัวเดียวนะครับก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันทั้งมาเคโลโนและกระดูเด็กที่ใช้ในการตีเลยนะครับผมแล้วตัวที่ต่ำกว่าสิบเก้าลงมาก็เหมือนกันนะครับสมมติผมจะตีโซกราเตสแปดเก้าตัวนี้ผมสามารถใช้ให้ผมสามารถใช้ได้ทั้งดูเด็กได้ทั้งโซกราเตสตัวมันเองเลยนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์การตีก็เหมือนกับล่างเหมือนกับตัวพวกเก้าสิบ up เลยนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ ตีบวกนะครับสำหรับเรื่องการตีบวกนะหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่า เข้าใจแล้วแต่ผมมาทำคลิปไวนะครับส่วนเม้นต์เมื่อวานนี้ที่เม้นต์ถามก็ผมพูดเรื่องเดียวกับคุณไหมถ้าผมไม่ได้พูดเรื่องเดียวกับคุณก็สามารถคอมเมนต์อธิบายใต้คลิปนี้ใหม่ได้นะครับผมนะแล้วเดี๋ยวจะมาผมจะทำความเข้าใจแล้วผมก็จะ มาทำคลิปให้อีกนะครับผมนะตอนนี้มีแค่นี้ครับแล้วเจอกันวันนี้สำหรับคลิปใหม่สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
เอาละฮะขอเสริมท้ายคลิปหน่อยนะครับผมนะ ไอ้มาเคเรโนกับดูเด็กเนี่ยทุกคนสามารถหาได้จากกิจกรรมเลยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ก็มีกิจกรรม ที โอ ที เอส ใช่ไหมทุกคน ทุกคนสามารถเล่นกิจกรรม ที โอ ที เอส แล้วรับได้นะครับสำหรับมาเคเรโนและดูเด็กนะครับ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนจากหน้า ที เอส แล้วก็จากหน้าของนักเตะ rank สากลนะครับ ทุกคนสามารถหามาเคเรโนและดูเด็กจากตรงนั้นได้เลยนะครับผมนะ โอเค ประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย